ดูดวงชาวราศีธนู พ้นวันที่ สี่ เมษายนนี้ นะครับ เทวดานะครับเอาสมบัตินะครับดวงแก้วมณีมาให้ นะครับสมบัติโลกมนุษย์นั่นเองนะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นกดไลค์ให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับเอาผมโชคชะตาของท่านเป็นยังไงตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณี ส่งมอบดวงแก้วมณีคืออะไรคือการส่งมอบสมบัติโลกมนุษย์นะครับดวงแก้วมณีก็เปรียบเสมือนสมบัติโลกมนุษย์นะ เพราะฉะนั้นสมบัติโลกมนุษย์กำลังที่จะเข้ามาสู่ตัวท่านเข้ามาประเดประดังก็เตรียมตัวเปิดบัญชีรอแล้วกันนะผมสร้างทรัพย์สินทรัพย์สมบัติให้ท่านยิ้มล่า สดชื่นแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมดวงชะตาพอคนมันมีเงินนะมันมันเกิดความแช่มชื่นนะผมในเมื่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนามันโดดเด่นเกินดวงเนี้ย เจอปัญหาที่เข้ามารุมเร้าคืออะไรรู้ไหมครับคนอิจฉา นะผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่าน นะผมผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงต้องมานั่งอิจฉากันนะผมต่างคนต่างทำมาหากินไม่ได้ยังไงนะครับชาวราศีธนูมีแผนเขาเรียกว่ามีศรธนูนะครับศรนารายณ์ยิงใส่เลยนะผมปราบศัตรูให้เหี้ยมเตียน นะครับดวงชะตานี้ต้องตัดสินใจ นะครับผมหนึ่งดาบบ่งบอกถึงการตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างประสบความสำเร็จครับดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แต่ก่อนก่อนที่จะเปิดเนี่ยต้องตัดสินใจ ครับผมเรื่องราวต่างๆไม่มีอะไรมาประประเคนมาสู่ตัวท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสมบัติโลกมนุษย์ท่านต้องสร้างขึ้นมาเปรียบเสมือนเทวดาโดนบันดาล นะผมในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้รับจังหวะดีๆโอกาสทองดีๆครับผมธุรกิจการงานไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนมีโอกาสดีๆเข้ามาท่านก็ต้องมุ่งมั่นไม่ใช่บอกว่าตอนเล็กไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องมาขัดรองเท้าละทีนี้แหละเพราะฉะนั้นโอกาสดีท่านก็ต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ครับโอกาสดีๆก็ต้องตั้งใจทำมาหากินโอกาสดีๆก็ต้องแต่งงาน <laughs> เขามาส่งมอบให้แก่ท่านแล้วแต่งงานเถอะที่รักจ๋าไม่แต่งนะผมจะสนุกสนานต่อไปมันก็ตกตำแหน่งแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆยังมีตกตำแหน่ง The Tower ฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันแสนทุกข์ทรมานจะโดนจัดหนักจัดเต็มในเมื่อเรื่องราวต่างๆท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีเกณฑ์ชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้สังเกตในโชคชะตาดวงชะตาท่านตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดวงชะตาจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา นะครับ The Emperor ตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้เป็นนักรบพร้อมที่จะไฟครับตั้งแต่อดีตชาติท่านอาจจะเป็นนักรบมาก่อนก็ได้นะอยู่ในค่ายบางระจัน ครับในอินนะผมพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้นะผมปราบศัตรูโมมาในเมื่อเข้ามามาบุกในประเทศเราพร้อมที่จะไฟนะผม The Emperor บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของเก่าในอดีตเกี่ยวกับเรื่องนักรบจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน นะผมดวงชะตานี้นะผมยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะผมแล้วท่านจะได้มีรายได้สูงเป็นพิเศษถึงแม้ภาระของท่านจะหนักหน่วงเยอะแยะมากมายเต็มไม่หมดนะใช้ไม่หมด ภาระมันเหนื่อยเหลือเกินนะผมแต่ว่าท่านยังแบกไหวก็แปลว่ายังเดินต่อก็จะมีรายได้สูงใช้ไม่หมด นะผมในเมื่อดวงชะตายังตกตำแหน่ง Eight of Pentacles นะครับเหรียญใหญ่มาเริ่มส่งมอบในเรื่องราวต่างๆจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ครับดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จิตใจที่อ่อนโยนจะพลิกใจชะตาชีวิตนะผมนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเรื่องราวต่างๆจะบังเกิดขึ้นได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาในโชคชะตาดวงชะตาจะนี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นให้ท่านริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรนะผม พอได้จะได้ดีทีไรเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทุกครั้งดวงนี้เพราะฉะนั้นท่านจงดึงพลังสิ่งพิเศษเข้ามาเทวดาส่งมอบให้แก่ท่าน จะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเอาผมเรื่องราวต่างๆสิ่งที่ท่านได้มาเขาไม่ให้พูดกันโบราณโบราณเขาให้ปิดวาจาให้เงียบเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องราวต่างๆเขาไม่ให้พูดกันนะผมเพราะฉะนั้นท่านก็ปิดให้เงียบนะผมใครจะคิดยังไงใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของเขาเพราะฉะนั้นท่านปิดให้เงียบนะปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นับเป็นเศรษฐีเงินล้านสมบัติโลกมนุษย์ส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านแล้วท่านจงใช้ให้มันคุ้มค่าแล้วกันนะครับออกรถใหม่ป้ายแดง บี เอ็ม ดับเบิลยู Ferrari Lamborghini รถเบนซ์เอามาจอดหน้าบ้านรถไฟฟ้าก็ได้นะรุ่นใหม่ เอามาจอดหน้าบ้านใช้ชีวิตให้มันใช้ชีวิตให้สนุก เอามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะสิเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องตีฝ่าวงล้อมให้แก้ไขในโชคชะตาท่านก็ต้องรีบแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตามีสามารถแก้ไขตามดวงชะตาวิธีแก้มี นะผมปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนท่านก็ต้องจัดหนักจัดเต็มหลบหลีกซ่อนเร้น นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะมีข่าวดีเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านมุ่งมั่นตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสองเหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตาอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นและดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคหาวิธีแก้ไขเยอะแยะมากมายในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะจ๊ะกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ นะผมดวงชะตานี้นะผมจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านอดทนอดกลั้นอีกนิดเดียว นะผมบอกได้เลยว่าเทวดาส่งมอบให้แก่ท่านแล้วท่านจงใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็น นะครับสิ่งเหล่านี้ใช้ให้ไวครับผมนะผมสวัสดีครับ